ครับกับ gala premiere ขอบคุณครับ
อืม
EP หลังๆนี่กระแสจิ้นก็เริ่มมาอีกแล้วนะกับพี่โป๊ปว่า
ใช่เริ่มมาแล้วค่ะ
เออ
เพราะว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อกันแล้ว
เริ่มมีความงอนงอกัน
แต่ว่ามันจะมีความหวานอย่างเดียวไม่ได้มันก็ต้องมีแบบกัดกัน
งอนกันนิดนึงเออ
งอนกันแบบตีกัน
ไอ้ผู้ชายขี้โวยวาย
ใช่
เออ
เราก็แมนซะด้วย
เออ
ว้าวุ่นเลย
แล้วไปใหญ่แล้วตอนนี้
เออ อ่ะด้วยกระแสพอจิ้นเนาะแฟนคลับก็เลยแบบเอาใหญ่แล้ว
ค่ะ
แล้ว
ตอนนี้เป็น
เออ
อยาก
แฟนหรือเปล่า
ขึ้นเทรนไง
เปล่า
อะไรอย่างงี้อีก
เออ
เหรอคะ
แล้ว
อยากให้
ขึ้น
อ๋อ
นอกจอเข้า
เทรน
ยังไม่เห็นเลยยังไม่เห็น
มาแล้ว
โอ้ยเบลไปอยู่ไหน
เออ
เออ
มาลูก
เยอะม
ม
เหรอ
าก
า
คะ
เรือมาแล้วเรือมาเทียบท่า
สุด
อ๋อเหรอไม่ได้อ่านแบบ
คอนแล้ว
feedback สักเท่าไหร่
ๆเออ
อืมแล้ว
แล้วต่างคนต่างโสดซะด้วยไงทีนี้มันก็โอ้โหพอเหมาะพอ
เออใช่
ว้าวุ่นเลย
เจาะเอ
มาวุ่นไงมาวุ่น
อ
ค่ะก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะก็แบบเหมือนเดิมอะกับพี่โป๊ปอะค่ะคือเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วก็แบบรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆอะค่ะ
เออ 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 อ่า
ไม่ใช่แบบ
เราระบุคำว่าจริงเนาะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า
รู้ตัวตนกันเลยเหรอ
มันเห็นกันในทุกมิติอะจน
เออ
มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกันแต่ว่าคือแบบเรา
อ่า เป็นพี่น้องดีกว่า
เป็น ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่อีกอะเหมือนแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
กัลยาณะ
อะไร feel นั้น
อ่า
หนูพูดหน่อยสิ
เกื้อหนุนเกื้อหนุนกัน
การใช่
แต่เบื้องหลังที่ตัดออกมาให้ดูมันก็มีความสนิทสนมกันแบบว่าเอ๊ะอะไร
เออ
เออ
นะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ก็โชว์
เออพี่ป๊อปดูมีใจนะเออยังไง
เออ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่ถามพี่เขาสิคะ
เออ
ถ้าแฟนๆลุ้นให้เป็นคู่จริงก็คือลุ้นไม่ขึ้นว่างั้นเถอะ
เออ
คุณไหม
เบลก็อย่างที่เบลบอกคือมันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือมันไม่จำเป็นว่า
อ่า
เราจะคบกันหรือว่าเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่มันข้ามคำนั้นไปแล้ว
เออ แล้วมันอย่างนี้มันจะมีเสิร์ฟ moment หรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่เบล
สบ moment ใน
ในการแบบว่าเวลาออกงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพอคนเขาเริ่มกระแสแรงอ่ะ
ก็เห็นยังอะ เห็นยังอะ
ตีกันอยู่ไงตอนเนี้ย
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ตอนนี้ตีกันอยู่ไง
หรอคะ
เออ
หมายถึงในละครหรืออะไร
ในละครใน
ในละค
ในละคร
ละคร
ร
โอ้ยมีแน่นอนอยู่แล้ว